<laughs> ท้องฟ้ายามราตรีไม่เคยอ่อนโยนกับผู้ใด ทุกพื้นที่นั้นย่อมมีความมืด ไม่ว่าจะสภาพแวดล้อมแบบไหน แม้กระทั่งแสงแดดจ้าก็ต้องมีเงา หรือจิตใจของพวกเจ้าก็ต้องมีความมืด ความมืดนั้นมายาช่างลึกลับและยากเอื้อมถึง สุดพิศวงและล่อลวง หลอกล่อให้ผู้ที่ท้าทายเข้าสู่ภวังค์อันไม่รู้จบ เจ้าก็ได้เข้ามาติดกับดักของเราซะแล้ว ในกาลเวลาของโลกทั้งใบที่กำลังขยับ มีแต่เราผู้นี้ที่ยังคงอยู่นิ่ง และสามารถท่องไปในโลกแต่ละใบและอยู่ในทุกช่วงกาลเวลาทำให้เราได้มารู้จักกับเรานักเรียนที่อ่อนแออย่างพวกเจ้า เราคือเทพแห่งความมืด God of Darkness จงเป็นเกียรติซะที่ได้มารู้จักกับเราผู้นี้ เพราะว่าเราผู้นี้มีนามว่า ท่านอาจารย์ยามิซามะ <laughs> ได้เวลาแล้วเรานักเรียนที่อ่อนแอเอ๋ย จงมารับการอบรมจากข้าผู้นี้ซะ วันนี้ข้าผู้ใหญ่จะมาสอนเจ้าในกฎเกณฑ์ของวิทยาศาสตร์ สิ่งที่สำคัญในการเข้าใจของวิทยาศาสตร์ก็คือ การเข้าใจถึงการสัมผัสของสรรพสิ่งของโลกใบนี้ ซึ่งนั่นก็คือกฎของฟิสิกส์ <laughs> มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ อยู่รอบๆตัวเจ้า ตัวอย่างเช่นแรงโน้มถ่วง ถ้าเจ้ารู้ซึ่งการสัมผัสของแรงโน้มถ่วงได้ เจ้าจะสามารถควบคุมสิ่งของให้อยู่ในสถานะที่คาดไม่ถึง วิธีที่เข้าใจถึงการสัมผัสที่ดีที่สุดคือการใช้จิตวิญญาณ ถ้าเจ้าสามารถใช้จิตวิญญาณได้คาถา เจ้าจะสามารถทำให้กฎของฟิสิกส์ถูกพันธนาการ และสิ่งของรอบตัวเจ้าจะสามารถลอยได้ เดี๋ยวข้าจะแสดงให้ดูเป็นตัวอย่าง จงลอยขึ้น วิงการเดียมเลดิโอซา เอ่อ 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 อ้าว เอ่อ ทำไมไม่ลอยนะ เอ่อเอ่อ อ๋อเอ่อ ข้ารู้แล้ว เมื่อกี้ข้าใช้พลังน้อยไป แล้วก็มันเป็นแค่คาถาพื้นฐานที่ใครทั่วไปบนโลกใบนี้ก็รู้กันทั้งนั้นแหละ ข้าจะมาสอนไล่คาถาในตำนาน จะมีความแม่นยำและแข็งแกร่งกว่ามาก ฟังกันให้ดีนะ พวกเจ้าจงดูเป็นตัวอย่างซะ จะทำให้ของลอยได้ต้องใช้พลังแฝงจำนวนมากฮึบไว้นะพวกเจ้า และทำตามข้า ท่องตามด้วยมวลต่างๆในทุกเอกภพ จงรวมตัวกันมาอยู่ในเอกภพเดียว จงแปรผันตรงกับผลคูณของอนุภาค และผกผันกันของสองสิ่ง จงลอยขึ้นสร้างวิงการเดียมเลวิโอซา <laughs> เป็นยังไงล่ะ วิชาของข้ามีประโยชน์แค่ไหน รู้ซึ้งหรือยัง นี่แหละคือวิทยาศาสตร์ <laughs>